ตามติด ผมชื่อบูม อายุ 35 ปี เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกสาวแสนน่ารักอยู่หนึ่งคนอายุ 10 ขวบครับ เธอชื่อว่าอ้วน เราอยู่กันแค่2คนพ่อลูก เพราะว่าแม่ของอ้วนเธอได้จากไปหลายปีแล้ว ซึ่งทุกๆปีที่ผ่านมาเราก็จะไปรำลึกความหลังกัน ด้วยการไปเที่ยวภูเขากันที่ต่างจังหวัด ซึ่งตอนที่เมียของผมยังอยู่ เราก็มักจะพากันไปเที่ยวตั้งแคมป์กันอยู่เสมอ และปีนี้ก็ไม่พลาดที่จะพากันไปสองพ่อลูกครับ พอดีกับช่วงนี้โรงเรียนของลูกก็ปิดพอดี เพราะเป็นเทศกาลระยะสั้น ก็เลยถือเป็นโอกาสดีในการที่จะไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่าก่อนออกเดินทาง ก็มีข่าวออกมาว่าให้ระวังพายุฝนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณที่ผมจะไปเที่ยวพอดีครับ แต่ผมก็คิดว่าคงไม่มีอะไร เพราะพายุฝนที่ว่าก็ไม่ได้อยู่ใกล้สถานที่ที่เที่ยวของผมขนาดนั้น ผมก็เลยเตรียมตัวทุกอย่าง แล้วก็พากันขึ้นรถออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่ ที่ฟ้าก็ดูสดใสปลอดโปร่งดี คือระยะทางจากบ้านของผมกว่าจะไปถึงที่นั่น ก็เป็นช่วงพลบค่ำพอดี เป็นเวลาที่ตั้งแคมป์แล้ว จะเห็นท้องฟ้ากับดาวสวยมากๆเลยทีเดียวล่ะครับ ผมขับรถไปได้พักใหญ่ก็เข้าเขตจังหวัดที่ผมจะไปเที่ยวกัน และด้วยความที่ว่ามันค่อนข้างจะไกลจากตัวเมืองพอสมควร มันจึงค่อนข้างจะทุรกันดารเลยล่ะครับ และไอ้รถเก่าๆของผมเนี่ยมันก็ดันมาน้ำมันหมดซะได้ ผมจึงรีบแวะปั๊มน้ำมันข้างทางที่ดูเก่าทรุดโทรมอยู่พอสมควร แต่ก็ยังดีที่พอมีซุปเปอร์ให้ซื้ออะไรมากินด้วยได้ ผมที่เห็นน้องอ้วนกำลังหลับสบายอยู่ ก็เลยปล่อยให้น้องหลับไปอยู่บนรถ และผมก็ลงไปคนเดียว จากนั้นก็เดินเข้าไปในซุปเปอร์ หลังจากที่ผมเลือกซื้อของเสร็จแล้ว ผมก็เดินมาที่เคาน์เตอร์เพื่อที่จะคิดเงิน ก็เจอลุงแคชเชียร์อายุราวๆ50 ปลายๆเห็นจะได้ เขาก็มองมาที่ผมด้วยสายตาแปลกๆ ผมที่สงสัยจึงถามออกไปว่า มีอะไรหรือเปล่าครับ
จะไปไหนกันเหรอ
อ๋อ ผมจะไปตั้งแคมป์ในป่าที่มาประจำทุกปีกันนะครับ
ผมว่าตอนนี้ไม่น่าจะเหมาะเข้าไปตั้งแคมป์กันนะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เอ้า นี่ไม่ได้ดูข่าวเหรอ ว่ามีคนตายเมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะ
แล้วเขาเป็นอะไรตายเหรอครับ
โอ้ยอย่าไปฟังตาแก่นี่เลย เล่าเรื่องเพ้อเจ้อจนไม่มีใครกล้ามาเที่ยวแถวนี้กันหมดแล้ว เดี๋ยวก็ขายของไม่ออกกันเลยเนี่ย
ก็มีวันก่อนนะเจ้า
พอเลยพอเลย เข้าไปเก็บของหลังร้านได้แล้วตาแก่ เออนี่พ่อหนุ่มอย่าไปฟังมาเลย ไปเที่ยวได้ แค่ระวังฝนตกนิดหน่อยเท่านั้นแหละ
อ๋อ ครับครับครับ แล้วผมก็เดินออกจากซูเปอร์ด้วยความตังหงิดใจ แต่ในระหว่างที่ผมกำลังจะเดินกลับไปที่รถนั้น เฮ้ย จังหวะนี้ผมตกใจมาก เพราะว่าน้องอ้วนหายออกไปจากรถของผม ผมจึงมองไปรอบๆ ก็เห็นเหมือนน้องอ้วนกำลังชะเง้อมองใครบางคนที่หน้าห้องน้ำ และเหมือนกำลังจะคุยอยู่กับใครด้วยล่ะครับ แต่ผมก็ไม่เห็นตัวของอีกคนนึงว่าเป็นใคร เพราะเหมือนน้องอ้วนจะอยู่ด้านนอกของห้องน้ำ ผมจึงรีบวิ่งไปด้วยความเป็นห่วง พอวิ่งไปถึงก็รีบดึงน้องอ้วนมา น้องอ้วน ลูกมาทำอะไรตรงนี้อะ
มีคุณลุงใจดีมาบอกหนูว่าอย่าไปในป่าค่ะ
ผมก็มองเข้าไปในห้องน้ำปั๊ม ลุงคนไหนอะลูก พ่อไม่เห็นเลยอะ
หนูหิวแล้วอะไปกันเถอะค่ะพ่อบูม
แล้วน้องอ้วนก็จูงมือผมกลับไปที่รถ ปล่อยให้ผมสงสัยและงุนงงอยู่แบบนั้น พอขึ้นรถ ผมก็ขับรถออกจากปั๊มทันที หลังจากนั้นเมื่อผมเห็นจังหวะที่น้องอ้วนกินเสร็จแล้ว ก็เลยถามสิ่งที่สงสัยกับน้องอ้วนไปอีกครั้ง นี่น้องอ้วน คุณลุงใจดีเนี่ยเขาคุยอะไรกับลูกเหรอ
เขาบอกว่าอย่าไปในป่า เขาบอกหนูแค่นี้
ในจังหวะที่ผมกำลังคุยกับน้องอ้วนอยู่นั้น ผมก็ไม่ทันได้ระวังทางข้างหน้า
หยุดนะ
ก็มีเหมือนคนมายืนขวางหน้ารถพร้อมกับเสียงผู้ชายเตือนให้หยุดอะไรสักอย่าง ทำให้ผมเหยียบเบรกทันที จนรถของผมหยุดกระทันหัน แต่ยังดีที่ผมกับน้องอ้วนคาดเข็มขัดนิรภัยไว้ จึงไม่เป็นอะไรมากครับ ผมเงยหน้าขึ้นมามองอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครอยู่แถวนั้น อะไรกันเนี่ย
พ่อบูม หนูตกใจหมดเลย
น้องอ้วนไม่เป็นอะไรนะลูกนะ เพราะว่าเรายังไม่ชนใครหรอก
อ๋อ พ่อบูมเห็นใครเหรอคะ
พ่อก็ไม่ทันสังเกตเหมือนกันน่ะ เอาเป็นว่าเราไปกันเถอะ พ่อคงตาฝาดไปเอง ผมขับรถต่อไปพร้อมกับความรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างติดไปด้วย แต่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรมาก เพราะท้องฟ้าในตอนนี้ถึงจะเริ่มเย็นแล้ว แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีพายุฝนเลยแม้แต่น้อย จึงตัดสินใจขับตรงไปที่จุดมุ่งหมายต่อไป เวลาผ่านไปจนท้องฟ้าเริ่มเป็นสีม่วงเข้มมากขึ้น เป็นสัญญาณว่าผมใกล้ที่พักเข้าไปทุกที สองข้างทางก็เห็นแต่ต้นไม้ อยู่ๆน้องอ้วนก็พูดขึ้นมาว่า
พ่อบูม ตะกี้หนูเห็นลุงใจดีมายืนอยู่ข้างๆทางด้วยล่ะค่ะ เห็นสองครั้งแล้ว
หืม เห็นตอนไหนอะลูก พ่อขับมาตั้งนานไม่เห็นใครเลยนะ
เมื่อกี้เลยค่ะ เมื่อกี้เลย
แล้วเขาจะยืนทำอะไรอะลูก ลูกตาฝาดแล้วนะเราเนี่ย พ่อก็ตาฝาดไปก่อนหน้านี้เห็นไหม
แต่เขากวักมือเรียกหนูด้วยนะ
ผมก็คิดว่าน้องอ้วนคงตาฝาด ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการหันไปเปิดเพลงให้น้องอ้วนฟัง มาเรามาฟังเพลงกันดีกว่านะ
อืมก็ได้ค่ะ
หยุด ห้ามไป
แต่อยู่ๆเสียงในวิทยุก็มีเสียงผู้ชายแปลกๆแทรกเข้ามาในคลื่น
พ่อบูมพ่อบูมตะกี้เสียงเหมือนคุณลุงใจดีเลย
ผมถึงกับรีบปิดวิทยุทันที เพราะเสียงนี้ก็เป็นเสียงผู้ชายที่ผมได้ยินมาก่อนหน้านี้โดยไม่ทราบที่มาที่ไปเช่นกัน ผมถึงกับขนลุกไปชั่วครู่ แล้วก็หันกลับมาตั้งใจขับรถอีกครั้ง แต่ขับไปได้ไม่ถึง10 นาที รถของผมก็ดันมาเสียกลางทาง ผมจึงต้องลงจากรถ แล้วเดินไปเปิดดูกระโปรงหน้ารถว่าควันที่ออกมานั้นมันเกิดจากอะไรกันแน่ แต่ก็เหมือนว่าพอจะซ่อมได้ครับ แล้วก็โชคดีมากๆที่ผมพอจะมีอุปกรณ์ซ่อมติดตัวมาด้วย ผมจึงเดินไปเปิดท้ายรถเพื่อไปหยิบอุปกรณ์ซ่อมมาซ่อมที่หน้ารถ แล้วก็บอกให้น้องอ้วนนั่งรอในรถไป หลังจากที่ผมซ่อมไปได้สักพักจนจะเสร็จอยู่แล้ว
จะไปไหนกันเหรอครับ
ผมสะดุ้งตกใจเล็กน้อย ก็เห็นเป็นคุณตำรวจคนหนึ่งมายืนข้างๆ อ๋อ ผมจะไปตั้งแคมป์ในป่าที่ประจำกับลูกนะครับ
แล้วรถเป็นยังไงบ้างครับ
พอดีรถเสียนิดหน่อยนะครับ แต่ผมพอซ่อมเองได้ครับ แต่ดูจากท่าทางเขาเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อผมสักเท่าไหร่
ผมว่าคุณควรจะไปพรุ่งนี้เช้าจะดีกว่า
แต่ว่ามันอีกไม่ไกลแล้วนะครับ ก็จะถึงแล้วอ่ะ ขอบคุณแล้วกันนะครับ
คุณไม่ได้ฟังที่ผมเตือนเหรอ
มาถึงประโยคนี้ ผมรู้สึกคุ้นเสียงแปลกๆ แต่ด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ผมจึงกล้าๆกลัวๆเล็กน้อย เพราะความที่ว่าเขาเป็นตำรวจ ผมจึงพยายามประนีประนอมต่อไป ขอบคุณนะครับ ยังไงถ้าผมเจอ
มันมีรีสอร์ทราคาถูกก่อนถึงที่ตั้งแคมป์อยู่ คุณควรไปพักที่นั่น
ผมที่ฟังอย่างนั้นก็ทำเป็นคล้อยตามไป อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ
เอางี้ไหม เดี๋ยวผมช่วยลากรถคุณไปส่งที่นั่นก็ได้
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมกับลูกเนี่ยไปเองได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ซ่อมเสร็จแล้วจริงๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าคุณตำรวจเขามีท่าทีแปลกๆ จึงพยายามก้มหน้าก้มตา รีบซ่อมรถให้เสร็จเร็วที่สุด พอซ่อมรถเสร็จก็เงยหน้าขึ้นมาปิดกระโปรงรถ
พ่อบูมพ่อบูมนี่คุณลุงใจดีนี่นา
อ้าวว่าไงหนู
สวัสดีค่ะลุง
ผมจึงรีบเดินไปหาน้องอ้วน แล้วรีบอุ้มน้องอ้วนกลับขึ้นรถไปทันที อย่าไปกวนคุณตำรวจเขาเลยนะ เรารีบไปกันเถอะนะลูกนะ จากนั้นผมก็รีบเดินไปเก็บของที่ท้ายรถ แล้วก็รู้สึกว่าตำรวจคนนี้มองผมอยู่ตลอดเวลา ผมที่อึดอัดจึงรีบขึ้นรถในทันที แต่เขาก็ดูเหมือนจะไม่ยอมหยุดอยู่แค่นั้น เขาเดินมาเคาะกระจกของผมอีกครั้ง เขาเดินมาเคาะกระจกรถผมอีกครั้ง ผมจึงต้องยอมเปิดกระจกให้ ว่าไงครับ เขายื่นมือมาจับแขนผมไว้แน่น แถมมือของเขาก็เย็นมากๆ พร้อมกับพูดกับผมว่า
ผมบอกคุณแล้วนะว่าห้ามไป
ทำไมอะครับ มันมีอะไรเหรอครับ
ผมบอกคุณได้เท่านี้
ผมก็พยักหน้าตอบเขาไป แล้วเขาก็ปล่อยมือ ผมรีบสตาร์ทรถแล้วขับออกไปในทันที ในจังหวะที่ผมขับออกไปนั้น ผมก็ยังรู้สึกสงสัยอยู่ จึงหันมามองที่กระจกหลัง เฮ้ย ผมถึงกับตาค้าง เพราะสภาพตำรวจคนนั้นเขาเหลือร่างกายแค่ครึ่งซีก แต่ผมก็สะบัดหัวแล้วมองอีกที ก็ไม่เห็นมีใครอยู่แล้ว
พ่อบูม เป็นอะไรเหรอคะ
อ๋อ เปล่าลูก เรารีบไปกันดีกว่านะ เริ่มมืดมากแล้วอะ
ค่ะ
ผมตัดสินใจขับต่อไป จนไปหยุดอยู่ที่ทางแยกที่มีป้ายเขียนว่ามีรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆนั้นจริงๆ กับอีกทางหนึ่งก็คือเป็นทางไปแคมป์ที่ประจำของผม ผมหยุดรถและครุ่นคิดอยู่สักพัก จากนั้นก็เปิดกระจกของรถ เพื่อจะหันออกไปมองท้องฟ้าด้านนอก ก็ยังไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ จึงตัดสินใจขับรถไปทางภูเขาที่ตั้งแคมป์อีกครั้ง ซึ่งระยะทางก็ไม่เกิน 10 กิโลเมตรเองครับ ระหว่างขับไปผมก็หาเรื่องคุยเล่นกับน้องอ้วนไปด้วย จนขับไปได้ครึ่งทาง ก็เริ่มรู้สึกว่ามีลมพัดแรงอยู่นอกรถ และอากาศก็เย็นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ผมที่เห็นท่าเหมือนฝนจะตก จึงขับเร่งให้เร็วขึ้นเพื่อจะไปให้ถึงที่หมายให้เร็วที่สุด เพราะทางก็เหลือไม่ไกลแล้ว แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
บอกแล้วไงว่าห้ามไป
ทันใดนั้นเองก็เหมือนมีหัวของคนบางคนกลิ้งผ่านตัดหน้ารถของผม เฮ้ย อะไรวะ ซึ่งพอมองดีๆอีกที มันคือหัวของตำรวจคนเมื่อกี้ มันทำให้ผมตกใจมาก
พ่อบูม หนูกลัว
จับไว้แน่นๆนะลูก แล้วรถของผมก็พุ่งเข้าข้างทาง จนทำให้ผมกับน้องอ้วนสลบไป ตื่นเช้ามาอีกที ก็มีชาวบ้านอยู่แถวนั้น มาเคาะประตูรถ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมรู้สึกตัวขึ้นมา ก็หันไปดูน้องอ้วนก่อนเลยครับ อ้วนลูก เป็นอะไรหรือเปล่า น้องอ้วนค่อยๆรู้สึกตัว
หนูไม่เป็นอะไรค่ะ ดีที่ลุงใจดีช่วยเอาไว้
ผมที่ได้ยินอย่างนั้นก็สับสนจึงถามกลับไปว่า ลูกพูดอะไรอะลุงใจดีมาช่วยยังไงอะ
ก็หนูเห็นเขาเอาตัวมาบังไว้ตอนชนต้นไม้
แต่ด้วยความเป็นห่วงผมจึงไม่ทันคิดอะไรแล้วก็รีบอุ้มน้องอ้วนออกจากรถมาก่อน แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านระแวกนั้น ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มารู้ว่าคืนก่อนมีพายุเข้าหนักจนทำให้น้ำฝนเซาะหินบนภูเขาร่วงลงมาตามทางทำให้สัตว์ป่าแถวนั้นตายกันไปบางส่วนซึ่งมันก็เป็นทางที่ผมกำลังจะเดินทางเข้าไปตั้งแคมป์พอดี ซึ่งปกติแล้วทุกปีจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น และอีกเรื่องที่น่าตกใจก็คือตำรวจที่ผมเจอเขาเสียชีวิตจากการที่เขามาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุจนตัวเองต้องตายไปก่อนหน้านี้แค่ไม่กี่วัน แล้วเหมือนวิญญาณของเขาจะยังวนเวียนอยู่แถวนั้นเขาจึงมาเตือนผมกับลูกไม่ให้ไปตั้งแคมป์ในคืนนั้น เพราะพอเช้าของอีกวันหนึ่ง อากาศก็ดูปลอดโปร่งอย่างที่เขาเตือนให้ผมมาวันนี้แทนจริงๆ ผมยังโชคดีที่แค่ชนต้นไม้สลบไป เพราะถ้าขับไปต่อก็ไม่อยากจะคิดเลยแหละครับว่าจะโดนหินทับตายหรือเปล่าและถ้าน้องอ้วนจะต้องมารับเคราะห์ไปด้วยผมคงเสียใจมากแน่ๆก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องตามติด เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมีชื่อเล่นอยู่ในเรื่องแบบคุณอ้วนในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนและขอบคุณคุณอ้วนด้วยที่นำเสนอชื่อเล่นมาแต่งเป็นตัวละครในเรื่องนี้กันนะครับก่อนจากกันไปก็ให้กำลังใจกันได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากสยองสนองด้วยสปอร์มิ่งสิครับ